สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรายังเรียนในเรื่องราวเกี่ยวกับ โรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งเมื่อวาน คุณครูพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชื่อโรงเรียน สัญลักษณ์ และสีประจำโรงเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกัน โรงเรียนของเรานะคะลูก ชื่อโรงเรียนบุญนดาวิทยา สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเราก็คือ ดอกบัว และสีประจำโรงเรียนคือ สีขาวและสีเขียว คำขวัญโรงเรียนของเรานะคะคือ เลิศล้ำคุณธรรม น้อมนำปัญญา พัฒนาสังคม นอกจากนี้ยังมีต้นไม้ประจำโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเรามีต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นจานนา หรือเรียกอีกอย่างว่าต้นทองกวาว ถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูต้นไม้ประจำโรงเรียนที่เราปลูกไว้ข้างๆกำแพง ดอกของเขาจะสวยมาก ดอกจะมีสีส้มๆ นอกจากนี้วันนี้จะพาไปดู เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ แผนที่ตั้งของโรงเรียน เด็กๆ โรงเรียนของเรานะคะ ตั้งอยู่เลขที่ 455 หมู่ 3 ตำบลแชะ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ถ้ามีใครถามว่าโรงเรียนของหนู มีจุดเด่นอะไรติดกับสถานที่สำคัญอะไรบ้าง เด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะ ลองคิดซิว่าโรงเรียนของเรา ติดอยู่กับสถานที่อะไรเอ่ย ถ้าใครถามว่าโรงเรียนของหนูอยู่ตรงไหนอยากไปโรงเรียนหนูจัง ไปไม่ถูกเลยเด็กๆสามารถบอกเขาว่า โรงเรียนของหนูอยู่ที่ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา อยู่ติดกับ ศูนย์โตโยต้าใช่ไหมคะและตรงข้ามของ โรงเรียนของเราก็จะเป็นอู่ช่างตุ่นใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถบอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่มีคนสงสัยหรือว่าสอบถามเราได้นะคะ วันนี้คุณครูปุ้มมีเพลงมาฝาก เดี๋ยวไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปทำใบงานกัน
ที่โรงเรียนฉัน คุณครูใจดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆก็แสนน่ารัก คุณลุงพานร้อง ขยันยิ่งนัก ฉันนี่แสนรัก โรงเรียนจริงเอ่ย ที่โรงเรียนฉัน คุณครูใจดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆก็แสนน่ารัก คุณลุงพานร้อง ขยันยิ่งนัก ฉันนี่แสนรัก โรงเรียนจริงเอ่ย
ฟังเพลงจบแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียม หนังสือชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ สาระที่2 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ขออภัยค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล และสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ หน้าที่ 19 และหน้าที่ 20 ค่ะ และเตรียมใบงานเสริมทักษะหน้าที่ 82 นะคะ และใบงานศิลปะสร้างสรรค์หน้าที่ 31 ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานเหมือนเดิมเลย คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนการอ่านสะกดคำสระแอ และคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย e n in ไปฝึกกันเลยค่ะ W V I E N N V I N win ชนะ B B I E N N B I N bin ถังขยะ T H T I E N N T I N tin ผอม P P I E N N P I N pin เข็มหมุด P in pin เข็มหมุด T in thin ผอม B in bin ถังขยะ V in win ชนะ ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ V in win ชนะ B in bin ถังขยะ T in thin ผอม P in pin เข็มหมุด ต่อไปฝึกอ่านผสมคำสระแอนะคะ อ่านตามคุณครูค่ะ งอแอแง หอแอแห บอแอแบ พอแอแพ คอแอแค ลอแอแล ตอรอแอแตร ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอแอแบ มออือมือ แบมือ ลอแอแล ดออูดู แลดู มออีมี พอแอแพ มีแพ ถออือถือ หอแอแห ถือแห งอแอแง งอแอแง แงแง กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ นะเมื่ออ่านจบแล้ว เปิดหนังสือชุดบันทึกร่องรอยนะคะลูก หน้าที่ 19หน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นลงในแผนที่เพื่อพาน้องก้อง น้องโบ น้องเต้ และน้องฟ้าเดินทางไปโรงเรียนหน้านี้ง่ายมาก ก่อนที่เด็กๆจะใช้ดินสอในการเดินทาง ลองใช้นิ้วก่อน เพื่อหาทางออก ให้ถูกต้องเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องลบหลายครั้งใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลองดูโรงเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เด็กๆก็ลองใช้นิ้วลากไปก่อน ใช้นิ้วลากดูนะ เมื่อลองใช้นิ้วเสร็จแล้ว เด็กๆก็ทำอะไรคะ ใช้ดินสอ ลากลองดูนะ รอคุณครูสักครู่นะคะ ลองดูค่ะ หาทางออกเจอหรือยัง แบบนี้นะคะ ง่ายมากเลย พยายามเดินตามให้อยู่ในช่อง อย่าให้โดนเส้นสีเขียวนะคะ ลอง B C ข้อ B C และ D เด็กๆลองฝึกทำนะ ต่อไปหน้าที่ 20 นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะ นำอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง F ที่อยู่ในภาพข้างล่าง มาใส่ในช่องสี่เหลี่ยม ในผังแบบ T-chart ให้ตรงกับช่อง กับสิ่งที่เด็กควรทำและไม่ควรทำเมื่ออยู่ในโรงเรียน ช่องเครื่องหมายถูกคือช่องสิ่งที่เด็กๆควรทำในโรงเรียน ฝั่งกากบาทคือสิ่งที่เด็กๆไม่ควรทำในโรงเรียน ไปดูอักษร A ทิ้งขยะลงพื้น เห็นไหมคะ แบบนี้ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำ เด็กๆก็นำอักษร A ไปเติมในช่องเครื่องหมายอะไรคะ ในช่องเครื่องหมายถูก แบบนี้ค่ะ ต่อไป B เดินผ่านคุณครูหยุดยืนตรงแล้วไหว้ ขอโทษค่ะ เมื่อกี้ไม่ควรทำใช่ไหมคะ โอ้ คุณครูสับสน เดี๋ยวเอาใหม่นะ เมื่อกี้อักษร A ทิ้งขยะลงพื้น ไม่ทิ้งลงถังใช่ไหมคะ ทานขนมเสร็จก็ทิ้งเปลือกเกลื่อนกลาดเลย แบบนี้ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นเอาอักษร A ไปใส่ในเครื่องหมายกากบาท แบบนี้นะ ต่อไปอักษร B เดินผ่านคุณครูหยุดยืนตรง แล้วยกมือไหว้ ควรทำไหมคะ ควรทำ นำอักษร B ไปเติมในช่องเครื่องหมายถูกแบบนี้ ต่อไปอักษร C ทิ้งขยะลงในถังขยะ แบบนี้ควรทำไหมคะ ควรทำ นำอักษร C ไปเติม ต่อไปอักษร D ขีดเขียนเล่นที่กำแพง หรือฝาผนัง หรือว่าพื้นโต๊ะ แบบนี้ควรทำไหมคะลูก ไม่ควรทำเลย เพราะห้องเรียนของเราจะสกปรกใช่ไหมคะ โรงเรียนของเราก็จะสกปรก เพราะฉะนั้นเอาไปใส่ในช่องที่เป็นกากบาท ต่อไปอักษร E เล่นของเล่นแบ่งปันเพื่อน แบบนี้ควรทำไหมคะ ควรทำ เป็นนักเรียนเป็นเพื่อนกัน ต้องมีน้ำใจแบ่งปันของเล่นกับเพื่อนนะคะ ต่อไปอักษร F วิ่งเล่นผลักเพื่อน รังแกเพื่อนแบบนี้ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำ เด็กๆก็เอาอักษร F ไปเติมในช่องกากบาท แบบนี้นะคะ ต่อไป เตรียมใบงานเสริมทักษะนะคะ หน้าที่ 82 หน้านี้นะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนสระแอ ลงในคำใต้ภาพ การปฏิบัติตนในโรงเรียน ทั้งที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัตินะคะ แล้วอ่านสะกดคำ สระแอจำได้ไหมเอ่ย เด็กๆก็เขียน สระแอ สระแอก็คือมีอะไรสองตัวคะ สระเอสองตัวนะคะ เราเรียกว่าสระแอฝาแฝด เด็กก็เขียนสระแอลงไป ในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ พยายามควบคุมให้อยู่ในกรอบนะคะ เขียนเสร็จหรือยังคะ ทีนี้ไปดูที่ภาพแรก มอแอวอแมว เด็กนักเรียนคนนี้เอาไม้ไล่ตีแมวแบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ไม่ควรปฏิบัตินะคะลูก แมวเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน เขาก็เจ็บเป็นเหมือนเรา ถ้าเราโดนเพื่อนหรือโดนคุณครู หรือโดนคุณพ่อคุณแม่เอาไม้ตี เด็กๆก็เจ็บ เด็กๆก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะคะ ต่อไป กอแอวอแก้ว แก้วไม่โทแก้ว เวลาหิวน้ำหรือรับประทานอาหาร ควรหยุดหรือว่านั่งทานให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม เวลาทานอาหาร เราไม่ควรที่จะเดินทาน หรือว่าวิ่ง เดินไปด้วยทานไปด้วยแบบนี้ ไม่น่ารักนะคะลูก เราอาจจะสำลักหรือว่าอาหารติดคอได้ ควรจะหาที่นั่งรับประทานให้เรียบร้อย หมดก่อนแล้วอยากเล่นอยากเดิน ค่อยเดินนะคะ ต่อไปเด็กผู้ชาย เอาไม้ ไปแคะต้นไม้ขีดเขียนตัวอักษรแบบนี้ น่ารักไหมคะ ไม่น่ารักแล้วก็ไม่ควรทำนะคะลูก อ่านคำตามคุณครู ปอแอดอแปด ต่อไป คุณแม่มาส่งที่โรงเรียน ก็ต้องไหว้ก่อนใช่ไหมคะ แบบนี้ควรทำน่ารักมาก มอแอแม แม่ไม่เอกแม่ อ่านอีกหนึ่งรอบนะ มอแอวอแมว กอแอวอแก้ว แกไม่โทแก้ว ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม ปอแอดอแปด มอแอแม แมไม่เอกแม่ แมว แก้ว แตงโม แปด แม่ ต่อไป เตรียมใบงานศิลปะสร้างสรรค์หน้าที่ 31 นะคะ หน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันวาดแผนที่ไปโรงเรียนของเรา และตกแต่งให้สวยงาม ข้อนี้เด็กๆลองฝึกทำนะ แผนที่โรงเรียนของเราเดี๋ยวคุณครูจะลองทำคร่าวๆให้เด็กๆดูนะ ใบงานใบนี้เด็กๆสามารถร่วมกันทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ลองฝึกวาดแผนที่ที่กระดาษ A4 ข้างนอก แล้วเด็กๆลองวาดตามคุณแม่ ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออก ตรงนี้เป็นโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นโรงเรียน มีธงด้วย นี่คือสัญลักษณ์โรงเรียน ด้านหน้าจะเป็นอะไรคะ ถนน วาดอย่างง่ายๆเลย ตรงนี้เป็นทางเข้าตลาดใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ทางไปอำเภอเสิงสาง ให้คุณพ่อคุณแม่พาเขียนสถานที่ที่เราชี้ไปด้วยนะ แต่ของคุณครูจะเขียนยากนิดนึง ไม่สามารถเขียนให้ดูได้เพราะว่าเวลาใช้นิ้วเขียนมันจะตัวใหญ่แล้วตัวอักษรจะไม่พอนะคะ ฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ย ฝั่งนี้เป็นอู่ช่างตุ่นใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนสัญลักษณ์ลงไป ฝั่งนี้ที่อยู่ติดกับโรงเรียนคืออะไรคะ โตโยต้าใช่ไหมคะ ศูนย์โตโยต้า